Krissana Varieties.
สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกครั้งนะคะใน EP ที่จะพาไปเที่ยวไหนกันนะคะ ตอนนี้ครูก็จะพูดถึงการจะไปเที่ยวเมืองลาวหรือหลวงพระบางนะคะ ว่าเราจะทำยังไงบ้าง ถ้าเราจะไปหลวงพระบาง ถ้าเดินทางจากประเทศไทยก็จะมี2เส้นทางที่สามารถจะไปได้สะดวกก็คือทางรถก็จะไปรถยนต์ส่วนตัวหรือรถโดยสารก็ได้แล้วก็อีกทางนึงก็คือเครื่องบินนะคะ แต่วันนี้แล้วก็มีที่เที่ยวมากมาย แต่วันนี้เราจะไปหลวงพระบางโดยที่ยังอยู่ในเมืองไทย เดี๋ยวไปเลยค่ะว่าหลวงพระบางวันนี้เรามีงานที่ไหนนะคะ เราไปชมบรรยากาศทั่วๆไปได้เลยค่ะ สำหรับงานหลวงพระบางในวันนี้นะคะ ก็เรียกว่า จัด work มาก น่าสนใจมาก เอ้ยเราไปเข้าประตูทางด้านนู้นดีกว่านะคะ ได้ยินเสียงเพลงละ โอ้ เหมือนกับว่า เราได้มาเที่ยวถึงหลวงพระบางจริงๆเลย นะคะ บรรยากาศโดยรอบ อันนี้ก็เป็นร้าน ผ้าทอ ร้านผ้าทอสวยมากเลย ดูอาหารโดยทั่วๆไป บรรยากาศได้นะครับ ก็เรียกว่าการเดินทางในครั้งนี้นะคะ ก็ได้เต็มอิ่มกับบรรยากาศหลวงพระบาง โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปไกล ถ้าใครจะมาเที่ยวงานนี้นะคะ แนะนำว่ามาได้เลยที่ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนสแควร์นะคะ ก็เรียกว่าจัดอย่างใหญ่เลยที่ลานน้ำพุนะคะ ของกินมากมาย แล้วถ้าใครอยากที่จะไปเที่ยวนะคะ ก็เรียกว่ามาที่นี่ได้เลยค่ะ ตามมา เป็นพวกกระเป๋าถือ ก็เรียกว่าใบละไม่แพงเลยนะคะ สวยๆ สามารถใส่ของใส่อะไรก็ได้ ทีนี้พูดถึงเงินนะคะ เราจะเห็นว่าเป็นเงินกีบ เป็นเงินกีบนะคะ เงินกีบของไทย 20 บาท 20 บาท เงินกีบ จะได้เงินกีบเราอยู่ที่ 6,000 บาทกว่าๆ เล็กๆ 6,088.50 กีบ ก็เท่ากับ 20 บาทของไทยนะคะ เดี๋ยวเราลองดูกันไป และที่สำคัญเดี๋ยวเราแวะไปดูวัดนี่ดีกว่า วัดมีผู้คนมากมายเลย ก็เรียกว่า
แต่ว่าสงกรานต์ได้
อ๋อ เป็นหอไหว้พระ เป็นหอไหว้พระพุทธไสยาสน์ หอไหว้พระก็คือเรียกว่าหอไหว้ศรีกุหลาบผนัง ด้านนอกต่างๆ อันนี้เราก็จะจำลองเขาเรียกว่าจำลองนะคะ จำลองมาเหมือนกับของจริงเลย แต่ว่าของจริงจะสวยกว่านิดนึง ถ้าใครมีโอกาสก็ไปเที่ยวหลวงพระบางนะคะ ก็เรียกว่าถ้ายังไม่มีโอกาสมาเที่ยวกันได้เลยที่ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนสแควร์ แล้วก็งานนี้ก็คือ งานชื่อว่าใจบางๆที่หลวงพระบางนะคะ วันนี้ดีใจมากเลย แล้วก็ได้ไปไหว้พระ เราไปไหว้พระกันเลยดีกว่า อธิษฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าสิ่งที่ครูอธิษฐานจะนำความสุขและก็ความร่ำรวยมาสู่เพื่อนๆและก็กัลยาณมิตรทุกๆคนนะคะ งานของที่นี่นะคะที่จัดขึ้นก็จะจัดประมาณ 1 อาทิตย์ 1 สัปดาห์ก็รีบมาเที่ยวกันนะคะ เรียกว่าถ้าใครอยากที่จะทานอาหารอร่อยๆหรืออยากที่จะมาไหว้พระก็เรียกว่ายังมีบรรยากาศอย่างนี้ตลอดนะคะ
เอาดอกไม้ไหว้พระไหมคะ
อันนี้ดอกไม้ไหว้พระนะคะ ไปค่ะ เราไปชมกันต่อ ไปทางนู้นดีกว่าเนาะ ไปทางนู้นดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อาหารโดยทั่วไปคล้ายๆกับทางเหนือนะคะ ก็เรียกว่าลาวอีสานแล้วก็เหนือนี่จะใกล้ๆกัน เดี๋ยวเราไปดูวัดเลยนะคะ สำหรับซุ้มทำบุญนี้นะคะ ก็เรียกว่าช่วย พระสงฆ์ที่อาพาธนะคะ ก็รีบมาทำบุญกันนะคะ เรียกว่ามีความสุขแล้วก็ได้บุญและได้ชมบรรยากาศ เหมือนหลวงพระบางเลย อะค่ะ20 บาทต่อ 6,000 กีบเอ๊ะ20 บาทต่อ 6,000 กีบ นะคะ20 บาทต่อ 6,000 กีบ นะคะ ก็เรียกว่า รวมแล้ว ก็ไม่กี่ตังค์นะไม่กี่ตังค์20 หารเอาก็คงจะประมาณ สวยมากผ้าสวยมากนะคะ ก็เรียกว่า แบบสวยต่างๆเลย เดี๋ยวเราไปชมกันต่อ อันนี้จะจำลองตลาดมืดนะคะ ก็คือตลาดกลางคืนของหลวงพระบาง ก็เรียกว่าคล้ายๆสตรีทฟู้ดเมืองไทย แล้วก็จะคล้ายๆกับตลาดคนเดินนั่นเองนะคะ ตลาดนัดคนเดินของเมืองไทยนะคะ ก็ตลาดนัดคนเดินของเมืองไทย ก็เรียกว่า ถ้าเราไปหลวงพระบางจริงๆ ตลาดนี้จะคึกคักมากเพราะจะมีของขายทุกๆอย่างเลยค่ะ ก็เรียกว่า บรรยากาศต่างๆ เนี่ย เหมือนจริงๆ เหมือนเราได้ไปชมบรรยากาศ แต่ว่าถ้าเป็นตลาดของหลวงพระบางจริงๆนะของมันจะแน่นกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือ ยังปิดชายแดนอยู่ ก็มาเที่ยวกันที่นี่แทนค่ะ อันนี้เป็นพวกของอัญมณีต่างๆ นี่เลยสบายดีไทยแลนด์สบายดีไทยแลนด์นะคะ ก็เรียกว่านี่ อ๋อ100 บาทเองนะคะ มาซื้อ แต่ถ้าเป็นเงินกีบก็คงจะไม่กี่กีบเอ้ยคงจะกีบมากอยู่เพราะว่าเงินไทย20 บาทต่อ 6,000 กีบ ทางนี้ก็จะเป็น พวกทั่วๆไปนะคะ ก็เรียกว่าเป็นทั่วๆไป โอ้บรรยากาศนี่ค่ะ พวกห่อหมก ห่อหมก สำหรับใครที่ชอบอาหาร ใครชอบอาหารนะคะ ก็มาแวะได้เลย มีพวกแหนมเนืองแหนมเนืองต้องหนองคายอร่อยมาก firm ค่ะ แหนมเนืองหนองคายอร่อยมาก แล้วก็ มีของต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าแต่จริงๆตอนไปทั้งฝั่งลาวหลวงพระบางเหมือนกัน เสื้อผ้าจะขายเยอะมาก และเป็นพวกงานหัตถกรรมต่างๆ ของกินก็เยอะมากเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าจำลองมาใกล้เคียงกับเราไปพบตัวจริงที่หลวงพระบางกันนะคะ ทางฝั่งนู้นละค่ะนี่ มีพวกเครื่องประดับ พวกเครื่องประดับ นะคะ เครื่องประดับ ใครสนใจก็สามารถมาซื้อได้มีสวยๆนะคะ ราคาจริงๆก็คือไม่แพง สวยๆเลย ทางจริงๆของทางเวียงจันทร์จะเน้นในเรื่องของเครื่องประดับเงิน นะคะจริงๆแต่ว่าเราคงไม่ต้องไปไกลขนาดนี้มาที่นี่ได้เลยนะคะก็เรียกว่ามีสร้อยหลายรูปแบบสวยๆนะคะก็เรียกว่าโอเคมากเลย ทางฝั่งนี้ก็เป็น อาหารทั่วๆไป ข้าวหลามอาหาร มีบรรยากาศที่ใกล้เคียงแต่ว่าถ้าเราไปจริงๆที่นู่นจะหนาแน่นกว่านี้ของจะเยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าในช่วงนี้ก็เรียกว่า เราสามารถมาเที่ยวมาซื้อหาของกันได้เลยนะคะเดี๋ยวชมไปอีกมีของกินเยอะมากเลย อ๋อฝั่งนู้นมีไส้กรอกอีสาน อ๋อทางฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นการจำลองคือตลาดทั้งตลาดมืดแล้วก็ตลาดเช้าตลาดเช้าหลวงพระบางก็จะเริ่มตั้งแต่ตี 5จนกระทั่ง10 โมงก็เป็นเรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของ คนที่ไปเที่ยวทางฝั่งนู้นนะคะก็เรียกว่าชาวต่างชาติชอบไปกันมากเลยเพราะว่าจะมีทุกๆอย่างเลยแล้วรวมทั้งเนื้อสัตว์มีของ อาหารที่เอาไปทำปรุงสุกนะคะก็เรียกว่าตลาดเช้าก็เรียกว่าจำลองในทุกๆบรรยากาศ ไว้ที่นี่ค่ะ อันนี้คือพวกปลาส้มไร้ก้างพวกปลาส้มต่างๆ น่าทานมากค่ะก็เรียกว่าไม่มาไม่ได้นะคะ ไม่ต้องไปไกลเราก็ไปกันที่ นี่เลยค่ะนะคะตลาด หลวงพระบางใจบางๆที่ซีคอนสแควร์นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็เรียกว่ามาพาเที่ยวชมบรรยากาศหลวงพระบางใกล้ๆนะคะสิ่งที่อย่าลืมที่สุดนะคะก็ให้กำลังใจกันโดยการอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้คุณกับครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ดวงจำปา เวลา สมนอง นึกเห็นพันสอง มองเห็นหัวใจ เขานึกขึ้นได้ ในกินเจ้าหอม เห็นสวนดอกไม้ บิดาปลูกไว้ ตั้งแต่ได้มา เวลาง่อยเหงา ยังสวยบรรเทา เฮาหายโศกา เจ้าดวงจำปา ก็เคียงเฮามา แต่ยามน้อยเอ่ย กินเจ้าซ้ำ